แปลกจัง เจ้าวัวตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง เจ้าวัวฝูงใหญ่ขนาดนั้น ทำไมเหลืออยู่แค่นี้ได้ล่ะ เจ้าวัวที่เพิ่งได้รับมา ผ่านไปไม่นาน ทำไมมันหายไปหลาย มันหายไปตั้งครึ่งหนึ่งแล้ว ฉันผู้ซึ่งตรวจ เอ้ย ฉันผู้ซึ่งเตรียมอาหารมาสักมากมาย เดี๋ยววิเคราะห์อย่างละเอียดอยู่หน้ารางอาหาร เฮ้อ เสียดายของจัง อาหารของเจ้าวัวที่ฉันอุตส่าห์เตรียมด้วยความยากลำบาก หกเต็มไปหมดเลย ฉันเอาอาหารใหม่ใส่เข้าไปในราง และกำลังทำความสะอาดเศษอาหารที่ตกอยู่รอบๆรางอาหาร แทนนั้นฉันก็เจออะไรบางอย่าง สีเขียวที่อยู่บนพื้นนั้น มันไม่ใช่หญ้า เมื่อฉันมองใกล้ๆ ฉันก็เห็นผลึกน้ำตาลสีเขียว ในรอย ในรอยกีบที่จมอยู่เนี่ยอยู่นั้น มันสะเทือน เอ้ย มันสะท้อนกับแสงอาทิตย์ เจ้าวัวฝูงนี้ใช้ทางนั่นทำลายอาหารและกำลังหลบหนีความผิด แต่ว่าโชคดีที่อาหารที่ฉันทำเมื่อวานคือลูกกวาดกระหล่ำปี ถึงพวกมันจะหนีไปได้ แต่ละเท้าก็จะมีลูกกวาดติดอยู่ด้วย คอยดูนะ ฉันจะไปตามจับพวกแกมาให้ครบทุกตัวเลย โอ้ ฉันจะตามรอยเท้าที่มีน้ำตาลติดไปด้วยของพวกมันไปจนถึงป่าที่นอก ที่นอกฟาร์ม มันมาไกลขนาดนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวเจ้าวัวฝูงนี้ มันตั้งใจจะหนีจากฉันไปจริงๆ เฮ้อ เจ้าวัวของฉัน ไม่มีฉันดูแล ไม่รู้ว่าแกจะได้กินอาหารดีๆไหม จะเสียใจทีหลังไหม ที่ ที่ตอนที่อยู่ที่บ้านฉัน เอ๊ะ ที่ตอนที่อยู่ที่บ้านชอบกินทั้ง เอ๊ะ ชอบกินทิ้งขว้าง ฉันอดไม่ได้ที่จะจินตนาการถึงสถานการณ์ที่ยากลำบากของเจ้าวัว ที่หนีออกจากบ้านไป พอคิดถึงตรงนี้ ฉันรู้สึกเป็นกังวลเอาเสียมากๆ เจ้าวัว เสียงร้องของเจ้าวัวดังเข้ามาในหูของฉัน ต้องเป็นเพราะฉันคิดถึงพวกมันมากไปแน่ๆ ถึงได้หูฝาดแบบนี้ มันเป็นเสียงร้องที่ดังชัดขึ้น และชัดขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวนะ ฉันไม่ได้หูฝาด เก่งจังเลย เด็กดีของฉัน เดินไปทางนี้ เจ้าวัวของฉันจริงๆด้วย ดูเหมือนจะอยู่กับใครบางคน ฉันเดินตามเสียงนั้นไป <coughs> เอ้า ฮิมิโกะ อืม ถูกต้องแล้ว ไปทางนี้ ทำได้ดีมากๆ เอ้า กัปตัน อ๋อ ทำไมมันเจอกัปตันแล้วต้องดีใจขนาดนี้ด้วย เจ้าวัวส่งเสียงและหัน หันกลับมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ้าวัวทั้งเจ็ดที่หายตัวไป มาอยู่ที่นี่หมดเลย กัปตัน เจ้าวัวทั้งหมดเป็นของคุณงั้นเหรอ ใช่แล้ว พวกมันหนีออกมาจากฟาร์มของฉัน อยู่ตรงนี้ครบทุกตัวเลย เจ้าวัวกลับไปกับฉันนะ เดี๋ยววันนี้ฉันจะทำลูกชิ้นปลาผัดใส่มะระให้กิน แล้วรองพวกแกจะต้องชอบแน่ๆ อ๋อ เจ้าวัวส่งเสียงร้องอย่างไม่หยุดหย่อน กัปตัน คุณใช้อาหารพวกนี้เลี้ยงพวกมันเหรอ อาหารเหล่านี้เป็นเมนูที่ฉันคิดค้นมาเพื่อพวกมันโดยเฉพาะ มีสารอาหารครบถ้วนและรสชาติหลากหลาย เจ้าวัวได้กินแล้วจะต้องเติบโตอย่างแข็งแรงแน่ๆ แต่ว่าเจ้าวัวมันต้องการแค่หญ้าเท่านั้น หญ้าในฟาร์มมีสารอาหารเพียงพอสำหรับเจ้าวัวแล้ว อย่างนี้นี่เอง เจ้าวัวกินหญ้าที่อยู่ตรงนั้น กินไป กินไปพยักหน้าไป อีกอย่างเจ้าวัวหายไปตั้งนานคุณถึงถึงจะรู้ตัว แบบนี้ก็แสดงว่าคุณไม่ได้ใส่ใจสุขภาพจิตและความเป็นอยู่ของเจ้าวัวเลย แบบนี้ไง คุณต้องพูดคุยกับเจ้าวัวทุกวัน ดูสิ ตอนนี้เจ้าวัวดูผ่อนคลาย และดูมีความสุขมากๆเลย ฉันก็แค่ให้อาหารพวกมันทุกวันเท่านั้นเอง เจ้าวัวให้ฮิมิโกะขี่และหนุนและหมุนไปวงกลม และค่อยเดินยกๆเดินเยียงๆไป ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องชมเจ้าวัวด้วย ยกตัวอย่างเช่น เจ้าวัวฟังฉันนะ แกเป็นเจ้าวัวที่มีรสนิยมที่ดี ที่ดีกว่าเจ้าวัวตัวอื่นๆ เพราะแกไม่สนใจอาหารแปลกๆนั่น ฉันเข้าใจแล้ว เดี๋ยวนะ เธอไม่ได้แอบว่าฉันอยู่ใช่ไหม เจ้าวัวก้าวเท้าไปข้างหน้าแสดงอาการเห็นด้วย เข้าใจแล้วใช่ไหม ขอเพียงคุณทำแบบนี้ทุกวัน ฉันรับประกันเลยว่าเจ้าวัวจะไม่แอบหนีออกมาอีกแน่นอน ฮิมิโกะตบไปที่คอของเจ้าวัวเบาๆ เจ้าวัวเองก็ส่งเสียงมอตอบกับเธอ ที่แท้พวกแกก็ไม่อยากจากฉันไปนี่เอง แต่ว่า ฮิมิโกะฉันมีคำร้องขอเล็กๆน้อยๆ อยากจะขอเธอ ในเมื่อเธอดูแลเจ้าวัวได้ และพวกมันก็ชอบเธอเอามากๆเสียด้วย เธอมาช่วยฉันดูแลเจ้าวัวที่ฟาร์มดีไหม ก่อนที่ก่อนที่คำพูดนั้นจะจบลงฮิมิโกะก็กอดพวกเจ้าพวกเจ้าวัวอย่างมีความสุข เยี่ยมไปเลย ขอบคุณพวกแกมากๆนะ แต่ที่สุดฉันก็มีเหตุผลที่จะเข้าไปทำงานที่ฟาร์มของกัปตันแล้ว เดี๋ยวนะ เธอพูดว่าอะไรนะ ขอบคุณ ขอบคุณคุณด้วย กัปตัน จากนี้ต่อไปก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ ฮิมิโกะกระพริบตาให้ฉัน และตบมือไปทางพวกพวกเจ้าวัวเพื่อส่งสัญญาณ เจ้าวัวเข้าใจในสิ่งที่เธอทำมาส่งเสียงร้องมอตอบกับเธอ เธอเดินนำพาเจ้าวัวจำนวนมากมายเดินกลับเข้าไปในฟาร์ม กัปตัน ฉันไปก่อนนะ แล้วเจอกันในฟาร์ม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้